เรามี เขาเรียกว่าสัมพันธมิตรนะครับจะต้องสร้างสัมพันธมิตรที่ที่กว้าง แค่หกสิบสามคนเนี่ยนะครับ แต่เราก็ มีความมุ่งมั่นที่จะ สนองนะครับในเรื่องปรัชญาของพ่อหลวงนะ เพราะฉะนั้น ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านด้วยความยินดียิ่ง ขออนุญาตท่านประธานคณะกรรมการนะครับแล้วก็ ท่านกรรมการนะครับขออนุญาตแนะนำ
ผม ลุงฉาก อยู่ที่นี่ก็ นึกแล้วก็ ความ ตื้นตันใจเราเคยควักง่าย <laughs> จ่ายคล่องแต่
สารันนะครับ มงคลทองเป็นเกษตรดีเด่นนะครับ ท่านจุมพลจะสาธิตในเรื่องการทำปุ๋ย หมักชีวภาพ นะครับที่เข้ามาดูแลโรงเรียนบ้าน
คือสิ่งที่เรา
วันนี้เราใช้นักข่าวจากช่องเจ็ด
ปรับความคิดแล้วก็สร้างแนวคิดให้กับน้องๆค่ะบนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านบลูกาแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะผอค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะเราอยู่กับท่านผอกรีฑาแดงดีนะคะ
คณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ มาประเมิน นะครับประเมินสถานศึกษาพอเพียงนะครับซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการสี่ท่านนะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับซึ่งมีนโยบายที่จะ ให้สถานศึกษาทุกสถานศึกษาทุกสังกัด นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาชั่งน้ำหนักนะครับแต่ตรงนั้นก็ไม่ต้องไปห่วงนะครับเราดูว่าสภาพที่ เป็นจริงเป็นอย่างไรนะครับตรงนั้นก็ขอให้สบายใจได้นะครับโอกาสนี้ขอ ให้ท่านผอ.จรได้แนะนำตัวและก็พูดคุยกับ คณะกรรมการและก็ผู้อำนวยการครับ
กองกำลังเราท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนนะครับที่นี่ผู้ปกครองนักเรียนด้วย ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาโรงเรียนบ้านบลูกาอีกครั้งหนึ่ง ผมเคยมา ครั้งหนึ่งเป็นกรรมการ
คณะกรรมการประเมินนะคะ มาแทนสนนะคะ จริงๆแล้วนะคะครั้งแรกนะคะเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาที่โรงเรียนนะคะรู้สึกประทับใจนะคะขอชื่นชมนะคะผู้บริหาร บุค
ผ่านรถเหมา ทางบ้านโรงเรียนบ้านบลูกามาก็สองปีกว่านะคะก็วันนี้ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาชมในโรงเรียนนะคะร่มรื่นน่าอยู่มากนะคะพื้นที่แคบๆแต่บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะก็ก็ชื่นชมนะคะชื่นชมทุกฝ่ายเลยค่ะท่านผู้เรียนท่านผู้
นำข้อเสนอแนะ ที่ได้เสนอแนะไปนำไปพัฒนาต่อยอด
ก็ที่ว่าเมื่อกี้นะครับก็คือ
กับฐานเพราะ
อะไร หิมาลัย มีแต่ใบไม่มีดอก พันธุ์ดูไบ พันธุ์ดูไบ คือความสมบูรณ์ของบ้านเราตาผมไม่รู้จักไหม
เข้าเป็นแถวหนูหน้ากระดานตรงนู้นก็ได้ ต่อ